สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เอกกี้ ซียู กลับมาแล้ว นี่คลิปนี้ก็จะมาหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ อันนี้คือนาที่เราเฮ็ดมาทำวันนี้พี่น้องนี่นะ เดี๋ยวผมจะหว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องนะครับ หว่านปุ๋ย ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ปึ๊บ เอา ปึ๊บ งามอีกไฮ่นี่ <laughs> ได้ข้าว ได้ข้าวนะครับ อันนี้คือหว่านปุ๋ย หลังจากหว่านข้าวแล้วพี่น้อง หว่านข้าวแล้วเพิ่นก็จะหว่านปุ๋ยนะครับ ไปในคราวเดียวกันเลยนะฮะ เพราะว่ารองพื้น รองพื้นให้ข้าว เวลางอกปุ๊บมันสิได้กินเลยแม่นบ่ งามเลยเนาะ อ๋อ คือทางพี่น้อง จะหว่านแต่ข้าวนะ บ่ได้หว่านปุ๋ยแบบนี้ แล้วรอให้ข้าวงอกแล้วก็โตมาระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะพี่น้องนะครับ เขาก็คือแบบว่าใช้คนละสูตรกัน แต่ก็ผลผลิตก็คือกันนะพี่น้องนะ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่มัก ทางเรา เรามันอยู่กับไร่กับนาเนาะ เราตื่นมาอยู่กับไร่กับนา มันก็ทำแบบนั้นได้ แต่ทางนี้เขามันไกล ที่นากับบ้านเนี่ยห่างกันเป็นหลายกิโลพี่น้อง มันก็ใช้สูตรแบบนี้เลยครับ ก็คือหว่านเม็ดข้าวแล้วก็หว่านปุ๋ยไปเลยพี่น้อง นี่ฮะ วันนี้ก็โชคดีครับ มีโอกาสเนาะ ได้มาหว่านข้าวช่วยกับช่องดังพี่น้อง น้อง KPP น้องอายนะครับ พวกผมก็มาทำคลิปที่นี่แล้วก็มาช่วยหว่านข้าวหว่านปุ๋ย คนเต็มเนาะ แล้วก็อีกโชคดีอย่างหนึ่งพี่น้อง วันนี้อากาศดี อากาศดีแฮงพี่น้องนะครับ ครึ้มๆ ไม่แดด อันนี้ก็น่าจะเรื่องแต่ก็ผ่านไปเนาะ นี่บ้านพี่สาวของน้องอายเนาะ เป็นแผนกหว่านปุ๋ยนะครับ นู่นเขาหว่านไปฮอด ผมยังอยู่ฮอดนี่เลยพี่น้อง เอาตายแล้ว ผมคือซ่าแท้ล่ะ เพิ่นหว่านเร็ว เจ้าคือหว่านเร็วแท้ <laughs> สะ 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 เอาโลดเนาะ โอ้ เราว่าหว่านสะ สะ สะ เอาโลดพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ปั่นเขาอันนั้นเนาะ เออ อย่าไปอันนั้นหลายบ่ เออ เอา โอ้ เออ อ้าว พี่น้อง ทางนู้นเชิญมาคู่กันแล้วว่าซั่นพี่น้อง มา นี่นะ กระสอบ ก็โอเคแล้วแหละเนาะ
ปีกายนี่ข้อยเอามาลองพื้น 1,700
โอ้โห ปีนี้ ปีที่แล้วกระสอบละ 1,700 ปีนี้เหลือ 700 แม่นบ่ 850 850 พี่น้อง ราคาที่นี่นะครับนะ ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเนาะ ก็ถือเราก็ว่าประหยัดต้นทุนอยู่พี่น้องนะครับ ประหยัดต้นทุนได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ปุ๋ยกระสอบหนึ่งแพงมากเลยพี่น้องเนาะ นะครับ มันก็หลายปัจจัยเนาะนะครับ เกิดจากหลายปัจจัย ไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องสงครามรัสเซียอะไรก็ว่ากันไป มันมีหลายอย่างหั้นนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมก็ย้ายให้พี่น้อง ย้ายให้ ไปหว่านทางนู้นต่อ นู่นครับ ทางนู้นเขาก็หว่านข้าวโซเลกัน อันนี้ก็พ่นข้าว เอกกี้ ซียู นี่กับ นะครับ พี่สาว KPP เป็นแผนกหว่านปุ๋ยพี่น้องนะครับ เราก็อยู่ข้างหลังกันนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงหว่านไฮ่นี่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ปุ๋ยยังเหลือแล้วผมจะลงตรงนี้ต่อ ก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะผม ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ สวัสดีครับ